สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับคลิปนี้ ก็จะมาลงสองตัวล่างรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เป็นสูตรเด่นล่างสองสูตรนะครับนำมา จับประกบกันให้ เอฟ ซี นะครับ เพื่อจะนำไปตัดกับชุดสองตัว ท้ายรัฐบาลไทยชุดเต็มที่ลงไปให้คลิปก่อนหน้านี้เป็นชุดนี้นะครับ ลองเอามาตัดกันลองดูนะครับมันจะได้หรือไม่ นะครับ ตัวเลขก็แตกต่างกันนิดนึงมีตัวชนอยู่นะครับมีตัวชนกันอยู่ แต่ตัวไม่ชนก็มีนะครับตัวไม่ชนก็มีตัวสูตรไหนจะมาสูตรไหนจะเข้านะครับ เอาแต่ว่ามันมีซ้ำกันมีใกล้เคียงกันอยู่แน่นอนนะครับเป็นที่สังเกตได้อยู่นะครับอ่ะก็เอามาประกบกันให้ดูนะครับก่อนจะไปดูวิธีคำนวณก็ฝากคำเตือนกันก่อนนะครับเนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้ เป็นการคำนวณการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลจากงวดที่ผ่านมาเพื่อหาความน่าจะเป็นจากสถิติโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เอา ตัวเลขออกมาเห็นแล้วล่ะนะครับมีหนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ มีตัวกันด้วยทำไมต้องมีตัวกันรอดูอีกครั้งหนึ่งนะในวิธีคิดสูตรนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์นะครับอันนี้คือ สองสูตรเด่นล่างนะครับสองสูตรเด่นล่างเอา ไปดูสูตรกันเลยนะครับสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่ง นะครับ เป็นสูตร ที่ใช้หลักหน่วยบน บวกหลักสิบล่างนะครับหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่าง นี่ใช้นี่แค่นี้นะครับสิบบน อ่าหน่วยบนสิบล่างนะครับนี่ เจ็ดกับสอง เอาคู่นี้นะครับเอาคู่นี้ เอาคู่นี้ เอาคู่นี้มาบวกกัน เอาคู่นี้ นะเอาไปดูก่อน มันใช่ไหม เจ็ดบวกสองนะครับได้เก้า เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับออกอะไรออกเก้าสี่ได้เก้าออกเก้านะครับมีเก้า ตัวออกตัวนี้ หกบวกเก้าได้ห้า ห้า หก เจ็ดนะครับตัวออกคือเจ็ด สองบวกสามเป็นห้า ห้า หก เจ็ด ห้า เก้านะก็ออกนะครับห้า ห้า ห้าเป็นสิบ นะครับได้ศูนย์ หนึ่ง สองออกศูนย์ ศูนย์ตัวออกคือศูนย์นะครับ สอง ศูนย์ก็ได้สอง สาม สี่ออกสอง สามออกสาม สองนะครับออกสองตัวเลย ต่อมาสี่กับสามก็เจ็ด เจ็ด แปด เก้าออกสาม แปดตัวออกคือแปดนะครับต่อมาสองกับสามเป็นสี่ ห้า หกตัวออกหก หนึ่งนะครับออกหก สามกับหกเป็นเก้า ศูนย์ หนึ่งออกสอง หนึ่งได้หนึ่ง สามกับสองเป็นห้า ห้า หก เจ็ดออกห้า หนึ่งตัวออกคือห้า เก้ากับห้าเป็นสี่ สี่ ห้า หกวันนี้หลุดไป ผมเลยมีตัวกันในสูตรต่อมาในงวดนี้นะครับก็คือ เอาสาม นับถอยหลังอีกหนึ่งตัวนะครับ มันก็จะได้สามคือตัวที่หายไปตัวนี้นะครับตัวออกเป็นตัวออกแทนนะฉะนั้นวันนี้ เก้ากับสองก็ได้เป็นสิบเอ็ดนะครับได้หนึ่ง สอง สามมันจึงมีตัว ตัวกันก็คือศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนี่คือตัวกัน ก็เลยเป็นที่มาของมีศูนย์ด้วยหนึ่ง สอง สามมีศูนย์ด้วยเป็นตัวกันนะครับ เผื่ออะไรเผื่อมันเดินมาเดินแบบนี้นะครับหรือถ้ามันเดินแบบเก่ามันก็จะได้หนึ่ง สอง สามถ้ามันไม่เดินแบบเก่ามันเดินแบบตัวนี้มันก็จะศูนย์นะครับ หรืองั้นก็หายไปเลยนะครับอันนี้คือสูตรนี้นะครับสูตรที่หนึ่ง ได้หนึ่ง สอง สาม ศูนย์นะครับ อีกสูตรหนึ่งตัวที่จะนำมาประกบ ก็คือ สูตรแสน บวกหน่วยหนึ่งนะครับ แสนนี่แสนบวกหน่วยครั้งที่หนึ่ง แสนบวกหน่วยครั้งที่หนึ่ง นะครับศูนย์บวกสี่ เอา เอาลบหนึ่งบวกหนึ่งนะครับไม่เอาไม่นับต่อเลยนะลบหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่อยู่กลางนี่ลบหนึ่งบวกหนึ่ง นี่ให้ลบบวกลบนะครับ ได้ลบบวกบวกลบก่อนก็ออกสี่ เก้า สี่ตัวออกนะ ตัวนี้ก็หนึ่งบวกหนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่อยู่กลางนี่ตัวออกคือสามนะครับสาม เจ็ด ต่อมา หกบวกศูนย์ได้หก ออกห้า ห้า เก้า ต่อมาเจ็ด บวกสามเป็นสิบ ออกอะไรเอ่ยออกศูนย์ ต่อมาสี่กับแปดเป็นสิบสองออกสอง สาม สาม สอง ได้สองตัวนะครับต่อมาห้า กับสี่ เป็นเก้าตัวออกคือแปดนะครับตัวออกคือแปด สาม แปด หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดตัวออกคือหก หก หนึ่ง หกบวกหกเป็นสิบสองตัวออกคือหนึ่งกับสองออกสอง หนึ่ง ศูนย์กับศูนย์ได้ศูนย์นะครับ ตัวออกคือห้า หนึ่งออกหนึ่ง เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามอ้าว แต่ตอนนี้คำนวณผิดนะเขียนผิดนี่ เป็นสิบ เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามก็จะได้สอง สาม สี่ ไม่เกี่ยวกับห้า สอง สาม สี่ก็ออกสอง สาม นะครับ ตัวนี้แปดกับหนึ่งเป็นเก้าอ่ะอยู่กลางตัวนี้ถูกนะครับ แปดเก้าศูนย์ ได้แปดเก้าศูนย์นะครับ แปดเก้าศูนย์ก็ประกบกับสูตรนี้ก็จะเป็น หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ตัวกัน ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์นะครับ หรือถ้าทั้งสองสูตรนี้ไม่ประกบกันไม่มาประกบกันไม่เข้า แต่ว่าเข้าทั้งสองแต่ประกบกันไม่มามันก็จะมาศูนย์ตัวเดียว ระวังศูนย์ตัวเดียว นะครับเพราะทั้งสองสูตรนี้ชนกันที่ศูนย์ นะครับชนกันที่ศูนย์ทีนี้เมื่อเราเอา สูตรแรก สองตัวท้ายชุดเต็มที่ลงไปให้สิบห้าตัว กับชุดนี้นะครับสิบสองตัวมาตัดกัน มันจะได้เหรียญที่อะไรทีนี้ เอามาตัดกันแล้วนะครับผมจะมาตัดดูมีศูนย์ มีศูนย์แปด ศูนย์ เก้าละนี่ศูนย์มีศูนย์แปด มีศูนย์เก้า มีศูนย์แปด ศูนย์เก้ามี ตัวนี้มีสามแปด มีสามเก้า สามแปด สามเก้า อ่า มีสามแปด สามเก้า ตัวที่ชนกันนะ มีอีกไหมสองมีไหมหนึ่งมีไหมไม่มีนะครับ แต่ สูตรที่สองกับสูตรนี้นะครับที่เอามาชนอีกอันหนึ่งก็คือตัวที่มันชนมากๆก็คือ แปดกับเก้านี่แหละที่เป็นหลักหน่วยนะครับแปด เก้าที่เป็นหลักหน่วย เอาหน่วยที่แปด เก้านะครับ ก็หน่วย ที่แปด กับเก้า สองตัว นะครับ งวดนี้หน่วยที่แปดกับเก้านี่คือทีเด็ดนะครับทีเด็ดของ นี่คือแปดกับเก้าที่ใช้หลักหน่วย ปักหลักไว้ที่หน่วยนะครับแปดกับเก้า แต่ก็ต้องกันด้วยนะไม่ใช่ว่าจะปักหลักอย่างเดียวเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สนิทไม่ได้นะครับก็ ตัวเลขก็คือทุกอย่างเป็นไปได้นะครับก็ แต่เน้นที่หน่วยแปดกับเก้านะครับฉะนั้นก็หนึ่งแปด หนึ่งเก้าก็ไม่ควรจะมองข้ามสองแปด สองเก้าก็ไม่ควรจะมองข้ามเพราะอีกหลายๆสูตรมันมี มันมีหนึ่งมีสองอยู่นะครับมันมีหนึ่งมีสองอยู่ เราหาแค่สิบไปก่อนนะครับแปด เก้านี่คิดว่ามาแน่ๆละในหลักหน่วยแล้ววางไว้แล้วนะครับจะศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม แปด สาม เก้า สอง แปด สอง เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้าน่าจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณนี้ นะครับ หรือ ถ้ามัน ศูนย์แปด ศูนย์เก้า แล้วนะครับ สามแปด สามเก้า ก็เติมไป หกแปด หกเก้า พอ หกแปด ปีพศหรือมันจะมาปีพศด้วยนะครับ มันก็มีถึงแค่หกแปด หกเก้า นะครับ ไม่น่าจะเกินนี้หรอกนะครับไม่น่าจะเกินนี้รวมสองสูตรแล้วนะครับ ก็มี หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองแปด สองเก้า สามแปด สามเก้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า และ หกแปด หกเก้า นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณสิบชุดนะครับประมาณสิบชุดนี่แหละไม่เกินนี้ตรงนะครับเป็นล่างตรงรัฐบาลไทย นะครับก็ มาย้ำมาย้ำให้เอาสูตรมาย้ำให้ เอฟ ซี นะครับน่าจะประมาณนี้นะครับ ออกก่อนมาเราเห็นตัวเลขก่อน จับจองลอตเตอรี่ได้ก่อนนะครับเพราะชุดนี้คือชุดลอตเตอรี่นะครับก่อนที่มันจะดังกว่านี้ตัวเลขนะครับ ตัวเลขคิดว่าสามแปด สามเก้าตัวดังแน่นอนนะครับน่าจะดังนะครับน่าจะดัง น่าจะเป็นตัวเลขดังนี่แหละนะครับใครหยิบจับลอตเตอรี่ได้ก่อนก็จะได้ก่อนนะครับอันนี้คือ แนวทางสองตัวท้ายรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับเป็นทีเด็ดให้นะครับ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองแปด สองเก้ากันนะครับ ศูนย์แปด ศูนย์เก้าด้วย หกแปด หกเก้าด้วยตัวเด็ดก็คือ สามแปด สามเก้าตัวที่มัน ชนกัน นะครับชนกัน อันนี้ก็ ถือว่า เน้น หน่วยที่แปดกับเก้านะครับแต่ก็ให้กลับ กันทุนด้วยนะครับก็คงจะ ให้ไว้ประมาณนี้นะครับในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีครับสวัสดีครับ